สวัสดีครับผมนายยานวุฒิสุพิมศรีนายอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายครับ สำหรับกระบวนการนะครับก็ได้นำเรียนอย่างนี้นะครับว่า ได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมกันระหว่างราชการนะครับแล้วก็ คณะสงฆ์อำเภอเวียงชัยนะครับซึ่ง เป็นการสร้างกระบวนการการรับรู้นะครับให้กับส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ ไปดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับกิจกรรมที่ดำเนินการ หลักๆเลยนะครับที่ได้ลงเข้าไปดำเนินการในพื้นที่นะครับก็คือโครงการ เข้าพรรษาในอำเภอพาเข้าวัด งดเหล้ารักษาศีลนะครับซึ่งจะ หมุนเวียนลงไปในพื้นที่ตำบลต่างๆนะครับในพื้นที่อำเภอเวียงชัยทุกตำบลนะครับซึ่งก็จะ หยิบยกเอาเรื่องของโครงการงดเหล้าเข้าพรรษานะครับแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราทำควบคู่กันมานะครับก็คือโครงการงานศพ ปลอดเหล้าปลอดการพนันนะครับถามว่า ได้รับการตอบรับจาก ราชการนะครับหรือพี่น้องประชาชนมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เรื่องนี้ถือว่า เราไม่ได้เพิ่งทำนะครับได้ดำเนินการ หลายๆหน่วยงานก็ได้ดำเนินการเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วนะครับซึ่ง พี่น้องประชาชนนะครับหรือว่าส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็ได้รับรู้รับทราบเรื่องของโครงการ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับแล้วก็ สิ่งที่ทางอำเภอได้ดำเนินการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือโครงการ งานศพปลอดเหล้าปลอดการพนันนะครับซึ่งถือว่า ได้รับการตอบรับ จากพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่เนี่ยนะครับเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเราได้ วางแนวทางปฏิบัตินะครับให้กำนันผู้ใหญ่บ้านในฐานะเป็นหัวหน้าราษฎรในหมู่บ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ ให้สัญญากับเจ้าภาพงานศพนะครับว่าจะขอความร่วมมือเจ้าภาพ ไม่ให้มีการเลี้ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ให้มีการเล่นการพนันในงานศพนะครับก็ถือว่า ผลตอบรับของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับได้รับการตอบรับดีมากนะครับแล้วก็ประเด็นในเรื่องของ งดเหล้าเข้าพรรษา ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า เราอยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ถือโอกาสเอา โอกาสใดโอกาสหนึ่งนะครับเป็นช่วงที่จะ ลดละเลิกอบายมุขนะครับโดยเฉพาะแอลกอฮอล์หรือสุราเนี่ยนะครับก่อให้เกิดในเรื่องของ การทะเลาะวิวาทนะครับเรื่องของอุบัติเหตุทำให้เกิดการสูญเสียนะครับซึ่ง ตลอดเวลา3 เดือนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า เราแทบจะไม่ได้ยินข่าวนี้นะครับเรื่องของการดื่มสุราแล้ว ทะเลาะวิวาท นะครับหรือดื่มสุราแล้วไปก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เกิดทรัพย์สินเสียหายนะครับหรือว่าสูญเสียชีวิตนะครับก็ จากการประเมินคร่าวๆนะครับหรือว่าประเมินเบื้องต้นเนี่ยก็ถือว่า ได้รับการตอบรับจากพื้นที่เป็นอย่างดีครับ ครับเรื่องของผลการปฏิบัตินะครับผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เราได้สร้างการรับรู้ ทั้งอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคประชาชนนะครับหรือคณะสงฆ์เนี่ยนะครับจะ รับรู้รับทราบในเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างดีตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่า เราได้มีการลงนามในบันทึกข้อตกลงนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกหน่วยงานนะครับได้ ไปดำเนินการในเรื่องของการปฏิบัติให้เกิดมรรคผลนะครับซึ่ง ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ผลการตอบรับหรือการปฏิบัติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่สร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบเนี่ยเป็นอย่างดี นะครับเรื่องของโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ นะครับหรือเป็นพี่น้องประชาชนนะครับเป็นคณะสงฆ์นะครับทุกคน ก็ช่วยกันรณรงค์นะครับเป็นวาระ ในการขับเคลื่อนในช่วง3เดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็อย่างที่ได้นำเรียนในเบื้องต้นนะครับว่า โครงการที่ เราเห็นผลเป็นรูปธรรมเลยนะครับก็คืองานสีดำ นะครับที่เราจะขอความร่วมมือเจ้าภาพนะครับแล้วก็ ญาติของ ผู้สูญเสียเนี่ยนะครับไม่มีการเลี้ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนะครับที่ ทำในงานศพนะครับเพราะฉะนั้นณเวลานี้3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยโครงการต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆที่เราได้เข้าไปดำเนินการก็ถือว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับรู้รับทราบเป็นอย่างดีครับ สำหรับเรื่องผลเนี่ยนะครับผมมองอย่างนี้นะครับว่า ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ จะ รับรู้รับทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับการดื่มแอลกอฮอล์หรือดื่มสุราเนี่ยนะครับ หนึ่งเราต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะครับสอง เมื่อเราดื่มสุราแล้วเนี่ยนะครับเราก็อาจจะไม่สามารถครองสติได้นะครับก็ เป็นเหตุที่ ได้ตามมาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับเรื่องของ การทะเลาะวิวาทนะครับก็ทำให้เกิดการสูญเสียโดยที่ ตนเองนะครับหรืออาจจะเป็นผู้อื่นที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้นะครับฉะนั้นการที่ อำเภอนะครับการที่หน่วยงานราชการต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนี่ยอย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนจะลด ค่าใช้จ่าย ที่ นำเงินมาใช้สำหรับการซื้อเครื่องดื่มเนี่ยนะครับ ลงไปได้แน่นอนนะครับ ประเด็นที่2นะครับ เมื่อไม่ดื่มสุรานะครับ ก็ทำให้มีสตินะครับ การที่จะ ทะเลาะวิวาทนะครับ การที่จะ ขับขี่รถแล้วไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ เพราะไม่มีสตินะครับ หรือว่าไม่สามารถครองสติได้เนี่ย ส่วนนี้มันก็จะลดลงนะครับ ฉะนั้น ถามว่าประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนจะได้รับเนี่ยนะครับ ผมมองว่า ถ้าไม่เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิต นะครับ เขาก็จะ ได้รับประโยชน์นะครับ เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับ เรื่องของการ ไม่เกิดเหตุต่างๆนะครับ ที่จะเกิดตามมานะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า คนในครอบครัว จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ถ้าสามีนะครับ หรือคู่สมรส ดื่มสุราเนี่ยนะครับ ก็ คงไม่เป็นที่ชื่นชอบของภรรยานะครับ เพราะว่า ก็อาจจะเกิดทะเลาะเบาะแว้งนะครับ หรือว่า ความไม่สงบสุขขึ้นในครอบครัว นะครับ ฉะนั้นก็ผมคิดว่า ถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถลดละเลิกนะครับ หรือดื่มให้น้อยลงได้เนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์กับตนเองแล้วก็คนในครอบครัวครับ สำหรับความภาคภูมิใจนะครับ ผมก็เชื่ออย่างนี้นะครับว่าการที่เราได้รวมองคาพยพนะครับ จากทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ คณะสงฆ์นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ แล้วก็การปกครองที่ เล็กลงไปในระดับตำบลหมู่บ้านเนี่ย เขาจะสามารถช่วยกัน ขับเคลื่อนวาระของ คนอำเภอเวียงชัย นะครับ ฉะนั้นการที่เราได้นำเอาเรื่องนี้มาขับเคลื่อนเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับ ผมไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับว่า ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมานี้นะครับ มีพี่น้องประชาชนที่ลดละเลิก ไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ สามารถประหยัดเงินไปได้จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้จัดเก็บข้อมูลว่า สถิติที่ทำให้เกิด การทะเลาะวิวาทหรือสถิติเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากการดื่มสุราเนี่ย มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับ สามารถลดละเลิกในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้เนี่ย มันก็จะส่งผลดีกับ ตัวเขาเองนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าสังคมจะสงบสุขได้ สังคมจะมีความสุขได้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับ โดยเฉพาะ ผมในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผมได้แจ้งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ ถือปฏิบัตินะครับเอาตัวเองเป็นแบบอย่างก่อนนะครับรวมถึงส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับว่า ขอความร่วมมือทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้เป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา กำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้าน นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่า สิ่งที่เราขับเคลื่อนมานะครับจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นเมื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งนั้นก็จะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราครับ หลังจากนี้ไปนะครับก็ได้ หารือร่วมกันนะครับกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะ กำหนดทิศทางหลังจากที่ได้มีการออกพรรษาแล้วนะครับโครงการงดเหล้าเข้าพรรษา เราได้ดำเนินการขับเคลื่อนกันมาจน ออกพรรษาแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะได้พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าการขับเคลื่อนที่จะให้เห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็การสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน หลังจากนี้ต่อไปนะครับก็คิดไว้คร่าวๆนะครับว่า1สถานที่ราชการ นะครับวัดทุกวัดนะครับหรือแม้แต่ที่พักสงฆ์นะครับแล้วก็ สวนสาธารณะต่างๆนะครับต้อง ปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 100% นะครับเรื่องนี้คงไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่นะครับเนื่องจากว่ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ กำหนดเป็นข้อห้ามอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการปฏิบัติอาจจะยังหย่อนยานนะครับหรือว่ายังไม่เข้มข้น ฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็คงจะ ได้ไปขับเคลื่อนในเรื่องของ สถานที่ราชการนะครับวัดแล้วก็สวนสาธารณะต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้เป็นสถานที่ ที่จะต้องปลอดจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 100% นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆก็คิดว่า หลังจากนี้ไปจะได้ พูดคุยกันนะครับให้ ตกผลึกนะครับเพื่อที่เราจะได้นำไปขับเคลื่อน ให้ถึงพี่น้องประชาชนนะครับได้รับประโยชน์นะครับหรือว่า ประชาสัมพันธ์ให้ถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ ปฏิบัตินะครับหรือขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับได้ปฏิบัติตาม สิ่งที่เราได้กำหนดเป็นวาระการขับเคลื่อนร่วมกันครับ